กระท้อนเป็นผลไม้ที่แปลกกว่าผลไม้ชนิดอื่น ตรงที่ เวลาจะกินต้องทำให้น่วมเสียก่อนจึงจะมีรสหวาน ถ้าเด็ดมาสดๆจากต้นแล้วรับประทานเลย ไม่อร่อยครับ เขาจึงนิยมนำมาเปรียบเทียบกับชีวิตของคนเราว่า คนเรานั้นกว่าจะประสบความสำเร็จได้ ต้องถูกอุปสรรคทดสอบให้น่วมเสียก่อน เหมือนกระท้อน เหมือนดังสุภาษิตจีนที่ว่า มารบ่มีบารมีบ่กล้า กระท้อนจึงเป็นตัวแทนของผลไม้ที่ ต้องถูกทุบให้น่วมเสียก่อน จึงจะมีรสชาติหอมหวาน ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครเลยที่เกิดมาแล้วหนทางโปรยเอาไว้ด้วยกลีบกุหลาบ การถูกทดสอบโดยธรรมชาติ ด้วยความยากจนข้นแค้นก็ดี ความไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ของร่างกายก็ดี หลายคน ถูกทดสอบอย่างสาหัสสากรรจ์ กว่าจะบรรลุจุดประสงค์ประสบความสำเร็จได้ ก็เลือดตาแทบกระเด็น เพราะหนทางที่ผ่านมานั้นต้องฝ่าฟัน อุปสรรคนับไม่ถ้วน แต่สุดท้าย ก็ประสบความสำเร็จอันยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ อย่างลินคอล์น ผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่านับร้อยครั้ง จากการสมัครประธานาธิบดี ถูกโจมตีต่างๆนานา แต่รอดวิกฤตมาได้ จนสุดท้าย ได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของอเมริกา หรืออย่างเอดิสัน ผลิตหีบเสียงได้ก็ตอนที่ตัวเองหูหนวกซะแล้ว หรืออย่างเรอนัว วาดภาพได้สวยงาม ก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปหลายเท่า เพราะเขาเป็นโรคไขข้อหงิก งอไม่ปกติ นี่แหละครับที่ว่า คนเรา จะประสบความสำเร็จได้ ต้องผ่านการทดสอบจากอุปสรรคจนน่วมเสียก่อน